บ้านสไตล์มินิมอล Japanese มูจิที่มาพร้อมกับงาน built-in และผ้าม่านทั้งหลัง เป็นยังไง มาดูกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับแนนน้องนาแปนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการเซนต์เนเจอร์ สิบห้า ตลาดป่าเหมือดค่ะ โครงการนี้นะคะต้องบอกว่าอยู่ใกล้ตลาดมากๆนะคะ เพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ และบ้านหลังที่แนนยืนอยู่นี้นะคะ เป็นบ้านของเซนต์เนเจอร์ สิบห้า แปลงที่ สามสิบสี่ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านแปลงมุมค่ะเพื่อนจะเห็นว่ามีความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆไปเลยนะคะ และต้องบอกว่าหน้าบ้านของบ้านหลังนี้นะคะ หันไปทิศดีมากๆเลยค่ะ หน้าบ้านของเขานะคะ หันไปทิศใต้ค่ะ ทิศใต้ว่ากันว่านะคะ เขาบอกว่าหน้าบ้านหลังไหนที่หันไปทางทิศใต้เนี่ยเป็นทิศแห่งการค้าขายค่ะ ก็คือค้าขายมั่งคั่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ เขาก็บอกว่าหน้าบ้านที่หันไปทางเหนือกับใต้เนี่ยลมจะโฟลว์มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตากผ้าก็แห้งนะคะ แดดยามเช้าบ่ายก็ไม่โดนด้วยค่ะ โดนแค่ด้านข้างของบ้านนะคะ ต้องบอกว่าเป็นทิศที่ดีมากๆเลยสำหรับ location ใกล้เคียงนะคะ ของทำเลนี้นะคะ ต้องบอกว่าสะดวกสุดๆเนาะในส่วนของตลาดป่าเหมือดและสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอเมซอนร้านทอง ร้านขายหมูนะคะ มีทุกอย่างเลยคุณ ห่างจากที่นี่นะคะ เพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้น เหมือนกับคำที่ว่าเซเว่นก็แค่ปากซอยค่ะ และอีกอย่างนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับ location ใกล้เคียงนะคะ location ใกล้เคียงค่ะ จากทำเลนี้นะคะ ไปมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ เพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ไปเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะ เพียง สิบห้า นาทีค่ะ โรงพยาบาลนะคะ ใกล้ๆเลยสำหรับโรงพยาบาลสันทรายนะคะ เพียง ยี่สิบ นาทีและเข้าเมืองเพียง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรนะคะ ในส่วนของแยกสันขยอมนะทำงานอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะ หรือว่าทำงานอยู่โรงพยาบาลสถานที่ต่างๆนะคะ ระยะห่างไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรนะคะ จะเหมาะกับที่นี่มากๆเลย เพราะว่าพูดถึงจะว่าไป สิบห้า กิโลเมตร ก็คือในเมืองเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ก็คือเข้าเข้าเมืองนะ จากที่นี่ไปเมืองก็แค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ก็ระยะทางประมาณนี้ก็คือเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เขาพิเศษมากๆ เขามีการแต่งสวนมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ต้องบอกว่าสวนเขาจัดสวยนะเนี่ย เขามีแบบแผ่นทางเดินให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดินสะดวกมากๆเลยนะคะ ตรงริมรั้วนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวต้นไทรเกาหลีค่ะ ก็เพิ่มความ ไพรเวท ให้เรามากยิ่งขึ้นอีกทีเดียวเลยนะคะ ด้านขวามือของแนนนะคะ จะเป็นในส่วนของต้นไอริสค่ะเพื่อนก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ดอกไม้เขาจะเป็นสีเหลืองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ถัดเข้ามาด้านในนิดนึงนะคะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้พื้นที่ของเขานี่เหลือเฟือมากๆเลยนะสำหรับการแต่งสวนนะคะ ตรงด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะเป็นสนฉัตรค่ะ ว่ากันว่านะคะ ต้นสนฉัตรเนี่ยเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งค่ะ ที่ปลูกแล้วนะคะทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะคะเพื่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ความพิเศษของเขานะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าเซลฟี่มุมไหนก็สวยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นบ้านที่แบบหน้ากว้างนะคะ จะทำให้เวลาแบบเราถ่ายรูปเราอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนมาเที่ยวบ้านนี่นะเซลฟี่สวยทุกมุมไปเลยค่ะทุกคนนะคะ สำหรับฟังก์ชันบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ชื่อแบบบ้านนะคะว่ามูจิค่ะ บ้านมูจินะคะ ฟังก์ชันของเขาคือ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถกับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะ บ้านหลังนี้ขนาดที่ดินนะคะกำลังดีเลยค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างดูแลสวนแล้วนะคะ ก็เหมาะเลยนะคะกับบ้านหลังนี้ และใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็เหมาะอีกต่างหาก เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาเป็นแปลงมุมค่ะ ก็คือมุมขวาของบ้านเนี่ยไม่ติดกับใครแล้วนะคะ ติดจากถนนในโครงการเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ พิเศษสุดๆนะคะเพื่อนจะเห็นว่าตัวสเต็ปเบรกล้อนะคะ ที่เขาทำให้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นมุมที่ดีมากๆเลย นอกจากเขาจะใช้หยุดล้อรถแล้วนะคะ สามารถที่จะวางสิ่งของหรือว่าของตกแต่งอย่างเช่นกระถางสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นว่าแบบเอ้ยเขาทำตัวบล็อกช่องลมนะ ตกแต่งมุมด้านข้างตรงนี้นะคะ นอกจากจะสวยแล้วยังทำให้เป็นส่วนตัวอีกต่างหากนะคะ เพราะว่าตัวบล็อกตรงนี้จะบังความเป็นส่วนตัวให้เราสุดๆไปเลยนะ อย่างแบบเอ้ยเราอยากจะเดินเล่นในพื้นที่บ้านของตัวเองนะคะ และก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในตัวบ้าน ไม่พูดถึงไม่ได้อีกมุมหนึ่งสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะเพื่อนจะเห็นว่าเขามีมุมตรงนี้นะคะ มุมนี้สามารถที่จะนั่งเล่นแบบนี้ได้นะอะเซลฟี่ก็สวยนะคะ แล้วก็วางเป็นในส่วนของตัวชั้นวางรองเท้าได้ด้วยค่ะเพื่อนเพื่อนๆจะวางเป็นชั้นวางรองเท้าตรงนี้นะ หรือว่าจะเป็นแบบตู้สูงๆก็สวยเช่นกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคนข้างนอกก็ไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะตรงนี้เราทำบล็อกแต่งนะคะ รวมกับตัวคานลงจอดรถคือบังสองสเต็ปไปเลยค่ะเพื่อนค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวนะคะโอเคค่ะ ทีนี้แนนจะพาเพื่อนนะคะ มาดูภายในบ้านกันค่ะ เดี๋ยวตามแนนเข้ามาเลยนะคะ อุ๊ยประตูค่ะเพื่อนต้องบอกว่าประตูของเขานะคะ เปิดปิดสะดวกมากๆนะคะเขามีมือจับแบบนี้มาให้ด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเพิ่มความคิ้วนะคะด้วยการตกแต่งคิ้วสีขาวบริเวณบานประตูแบบนี้ค่ะคือจะทำให้ตัวบ้านนั้นดูน่ารักสดใสไปอีกนะคะ สำหรับโซนนั่งเล่นนี้นะคะเพื่อนต้องบอกว่า เขามาครบกันจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบตัวโซฟานะคะตัว L ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวผ้าม่านนะคะสีสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วต้องบอกว่าเขาใส่ใจสุดๆไปเลยนะสำหรับงาน detail นะคะตัวผ้าม่านเนี่ยเพื่อนจะเห็นว่าอันนี้เดี๋ยวนั้นแกะให้ดูเลยละกันนะคะตัวผ้าม่านเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวผ้าโปร่งแบบนี้มาให้ด้วยนะคะเพื่อนก็คือว่าซับแสงกันไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับแบบ ช่วงเช้าอย่างเงี้ยเรามานั่งดูทีวีมุมนี้เนาะจะเห็นว่าแบบอุ้ยแสงมันจ้าแล้วก็แบบเอ้ยไม่ค่อยเป็นส่วนตัวนะก็เลยแบบปิดผ้าม่านโปร่งแบบนี้นะคะเบาๆเนาะแล้วก็แบบนั่งจิบกาแฟเออดูทีวีอะไรไปนะคะ ถัดจากบริเวณมุมหน้าต่างนะคะเพื่อนจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะตื่นเต้นมากๆเลยเขามีการ built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวชั้นสูงๆแบบนี้เลยนะคะชนเพดานไปเลยนะคะและสีที่เขาเลือกใช้นะคะก็จะเป็น earth tone แบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นสีตัวไม้เนาะตัดกับตัวบานสีขาวค่ะแล้วบานสีขาวต้องบอกว่าโอ้โหเป็นบานที่ใหญ่มากๆเพื่อนๆสามารถที่จะแบบวางโชว์ art toy ได้หลายๆตัวเลยนะคะแล้วตรงเนี้ยก็แบบวางได้อีกนะคะแล้วนอกจากนี้เขามีตู้ตรงนี้ให้ด้วยเพื่อนๆเอาไว้เก็บของนะคะสำหรับแบบพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะหรือว่าแบบเก็บกรอบรูปเอยหรือว่า accessory เอยนะคะเขาก็จะมีลิ้นชักสามบานแบบนี้แล้วต้องบอกว่าตัวลิ้นชักของเขาเป็นแบบ soft นะคะเพื่อน นี่ค่ะ soft close ไปเลยนะคะและตรงนี้ค่ะพื้นที่ทีวีตรงนี้นะคะสามารถที่จะติดตั้งจอทีวีขนาดใหญ่ห้าสิบห้านิ้วไปเลยค่ะเพื่อนนะคะก็ตอบโจทย์สุดๆไปเลยค่ะ ถัดจากบริเวณโซน living นะคะเพื่อนจะเห็นว่าโซนนี้นะคะอันนี้นั้นเรียกว่า dining zone ค่ะเพื่อนโซนนี้ค่ะเพื่อนสามารถที่จะวางในส่วนของชุดโต๊ะทานข้าวบริเวณมุมนี้ได้นะคะ สี่ถึงหก ที่นั่งเลยค่ะแล้วก็เขาจะมีตัวจุดปลั๊กมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับแบบชาร์จแบตเอยอะไรเอยขณะทานข้าวนะคะเพื่อนแล้วระหว่างที่เราทานข้าวอันนี้สาธิตเลยนะคะมุมโต๊ะทานข้าววางตรงนี้ใช่ไหมเราก็นั่งทานข้าวไปปุ๊บดูทีวีมุมนู้นได้นะคะก็ต้องบอกว่าชิลสุดๆไปเลยข้างหลังค่ะจะเห็นว่าเขามีทำตัวเคาน์เตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเคาน์เตอร์ตัว I ตรงนี้สามารถที่จะแบบทำเมนู breakfast ตอนเช้าได้นะคะมีจุดปลั๊กให้แล้วนะคะอันนี้เนนยืนบังหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้นะคะ และก็นี่เลย ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับแบบชุด built-in ตู้แขวนขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ค่ะต้องบอกว่าตัวตู้แขวนนี่คือแบบบานใหญ่สุดๆเลยเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะแบบวางชุดหม้อชุดเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าที่แบบโชว์พวกเครื่องเรือนต่างๆเนาะอย่างเช่น พวกจานชามที่แบบสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ชุดแก้วเอยอะไรเอยนะ คือแบบวางได้เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขามีความพิเศษมากๆเลยว่าในการแบ่งโซนของตัวบ้านนะคะเขามีการแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนเลยค่ะเพื่อนตรงบริเวณโถงกลางนะคะเขาจะเชื่อมระหว่างห้องนอนนะคะ ห้องนอน ห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ก็บอกว่าเป็นจุดศูนย์กลางได้เลยนะคะเพื่อนสำหรับใครที่แบบเออมาเที่ยวหาเพื่อนเนาะดูทีวีมุมนู้น กินข้าวโซนนี้เข้าห้องน้ำโซนนู้นนะคะ แล้วก็ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า ก็เข้าไปที่ห้อง master bedroom ได้เลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าครบจบในหลังนี้จริงๆนะคะ ทีนี้แนนจะพาเพื่อนไปดูโซนครัวกันค่ะ สำหรับโซนครัวนะคะ ต้องบอกว่าห้องครัวของเขาพิเศษมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้นะคะเขามีฮูดกับเตานะคะ ของแบรนด์ระดับโลกอย่างเฮเฟเล่มาให้แล้วค่ะ เป็นเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ตัว L ค่ะเพื่อน แล้วก็มีในส่วนของชุดตู้แขวนบานคู่นะคะ แล้วก็มีบานเดี่ยวตัวนี้อีกเพิ่มให้อีกนะคะ เพิ่มสำหรับเก็บพวกอุปกรณ์ในการทำครัวค่ะ และพิเศษของเขานะคะ บ้านหลังนี้จะเห็นว่าเขามีทำหน้าต่างบานเชื่อมแบบนี้นะ ยาสำหรับแบบยื่นเสิร์ฟอาหารนะคะ แบบขี้เกียจเดินออกประตูมาอ่ะเธอรับของหน่อยอ่ะไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็สะดวกสุดๆไปเลยค่ะสำหรับห้องครัวบ้านหลังนี้ค่ะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้อีกมุมนึงนะคะ จะเป็นในส่วนของ มุมวางตู้เย็นค่ะเพื่อนเขามีการเซตจุดปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงช่องตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะวางตู้เย็นขนาดใหญ่กว้างถึง เก้าสิบ เซนติเมตรได้เลยค่ะ เปิดประตูบานสลับออกมานะคะ เพื่อนจะเห็นว่าตรงนี้นะเขามีแบบชานพักตรงนี้นะคะ ตรงเฉลียงบริเวณนี้เนาะสามารถที่จะแบบวางชุดตู้ตรงนี้ได้อีกนะคะเพื่อนๆหรือว่าแบบตรงนี้เป็นมุมวางของได้นะ เพราะว่าประตูตรงนี้ค่ะเป็นบานสลับสามารถที่จะเลือกปิดเปิดได้นะคะบ้านหลังนี้พิเศษมากๆค่ะ เฉลียงเขายาวนะทะลุตัวบ้านเลยค่ะเพื่อนจะเห็นว่ามีสเต็ปบันไดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีจุดก๊อกจุดปลั๊กแล้วก็ท่อน้ำทิ้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะเห็นว่าเขาปูกระเบื้องสวยๆลายมินิมอลมินิใจแบบนี้ให้ด้วยนะ นอกจากนี้เฉลียงนะคะ หลังคาตรงเนี้ยเขายาวมาถึงตรงนี้ให้เลยค่ะเพื่อน คือซื้อบ้านหลังนี้ไม่ต้องต่อเติมอะไรแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของโซนพักอาศัยกันค่ะ เราก็มาอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าห้องนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยค่ะเพื่อนจะเห็นว่าเขามีการ built-in ในส่วนของชุดตู้เสื้อผ้า แล้วก็กระจกตรงโต๊ะเครื่องแป้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เลยค่ะเพื่อน มุมนี้นะคะจะเห็นว่าตัวชุดตู้นี้เป็นตู้ที่แบบ ใหญ่มากๆนะคะ ต้องบอกว่า พื้นที่ใช้สอยครบครันจริงๆไปเลยนะคะสำหรับตู้บานนี้นะคะ จะเห็นว่าช่องนี้ก็แบบเออนะ แขวนเสื้อผ้าไปตรงนี้สามารถที่จะแบบเก็บผ้าขนหนูได้นะคะ แล้วก็ตรงชุดตรงนี้จะเห็นว่าเขามีทำลิ้นชักให้อีกสองบานด้วยกันนะคะเพื่อน อันนี้ก็แบบ accessory นะนาฬิกงนาฬิกาสร้อยคอนะคะ เก็บไว้ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วกระเป๋าเดินทางล่ะเอาไว้ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะเพื่อน มุมด้านบน <laughs> ด้วยความที่แบบอุ้ยตู้นี้มันสูงเนาะเอื้อมไม่ถึงนะคะนันจะบอกว่าข้างบนตรงนี้เขามีในส่วนของตู้ชั้นสำหรับที่จะเก็บชุดกระเป๋าเดินทางได้นะคะ เป็นช่องที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยว insert ให้ดูนะ ขยับมานิดนึงนะคะ สำหรับบริเวณโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะเพื่อนสามารถที่จะแบบเออนะแต่งนงแต่งหน้าตรงนี้นะคะทาลิปตรงลิปสติกนะคะ ต้องบอกว่าแบบครบครันสุดๆ กระจกบานใหญ่มากๆนะคะ นอกจากนี้เขามีลิ้นชักให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ soft close เช่นกันค่ะ ขยับกันมาที่มุมนี้หน่อยนึงนะคะสำหรับมุมหัวนอนก็จะมีไฟขี้เกียจให้นะคะ นี่เลยนะสำหรับใครที่แบบขี้เกียจลุกไปปิดไฟตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะ ไม่อยากจะแบบเดินไปแล้วก็ปิดไฟบนหัวนอนได้เลยนะคะ ห้องนี้ค่ะเขามีแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆอยู่ติดกับบริเวณช่องแสงบานใหญ่ของเราเลยค่ะเนี่ยจะเห็นว่าเขามีการแบบใส่ตัวผ้าม่านโปร่งให้ด้วยนะห้องนี้นะคะ ตื่นเช้ามาบิดขี้เกียจไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนส่องเลยค่ะ สำหรับตัวห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นะคะเพื่อนต้องบอกว่าสะดวกสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็เขามีการแบบดีไซน์ได้แบบดีมากๆเลย เพราะว่าเวลาเรานอนอยู่ในห้องเนี้ยเราจะไม่เห็นห้องน้ำตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าตัวห้องน้ำนะคะ จะอยู่ใกล้กับบริเวณประตูทางเข้าของห้องนอนค่ะเพื่อนต้องบอกว่าแบบเป็น detail ที่เขาใส่เข้าไปในตัวบ้านหลังนี้นะคะ นอกจากนี้เขามีการแบ่งในส่วนของโซนเปียกแห้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราอาบน้ำเนี่ยไม่ต้องกระเด็นไปที่โซนสุขภัณฑ์เลยทีเดียวนะคะ และตัวสุขภัณฑ์ค่ะ เราใช้แบบ American Standard นะคะ ก็เป็นมาตรฐานโครงการของเราค่ะ กระจกนะคะต้องบอกว่าแบบบานใหญ่มากๆเลยนะคะ เสยผมไปหนึ่งกลุ่มนะคะ และก็ได้ลืมบอกไปเมื่อกี้เนาะขนาดของห้องนอน Master Bedroom ของเราไม่รวมห้องน้ำนะคะ ขนาดของเขาจะกว้างอยู่ที่ สามจุดแปดคูณสามจุดห้า เมตรเลยค่ะ สำหรับห้องนอนห้องที่สองนะคะเขาจะอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนที่หนึ่งค่ะก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับห้องนี้นะคะเพื่อนจะเห็นว่ากว้างขวางมากๆเลยเขามีช่องแสงมาให้ถึงสองจุดด้วยกันนะคะคือบริเวณหัวนอนและบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ค่ะช่องแสงต้องบอกว่าเป็นช่องแสงขนาดใหญ่นะคะมีการติดมุ้งลวดมาให้ด้วยนะคะนี่เลยนะคะเผื่อเพื่อนๆไม่เห็นเนาะเพราะว่าเขาเป็นสีขาวแบบกลืนกันมากๆเลยเพื่อนๆคือสวยอะนะคะแล้วห้องนี้ค่ะขนาดของเขาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดคูณสามจุดห้า เมตรค่ะซึ่งขนาดของเขาเรียกได้ว่าไม่แพ้ขนาดห้อง master bedroom เลยค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องที่สองนะคะเพื่อนต้องบอกว่าเป็นขนาดที่แบบพอดีมากๆเช่นกันนะห้องน้ำที่หนึ่งและสองเนี่ยขนาดของเขาจะเท่ากันและฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนต้องบอกว่าครบครันครบจบในหลังนี้จริงๆนะคะตัวสุขภัณฑ์นะคะตัวกระจกนะคะแล้วก็จุดปลั๊กในห้องน้ำนะคะต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนที่สามกันเลย สำหรับห้องนอนห้องที่สามนะคะเพื่อนจะเห็นว่าทรงของเขาเนี่ยจะเป็นทรงลึกเข้าไปด้านในนะคะห้องนี้นะคะมีช่องแสงให้สองจุดเช่นกันเลยค่ะก็จะมีในส่วนของมุมบริเวณตรงหัวนอนเนาะถ้าใช้ห้องนี้เป็นแบบห้องนอนเดี่ยวอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นช่องแสงอีกช่องหนึ่งสำหรับช่องแสงบานใหญ่จะอยู่ติดกับบริเวณหลังบ้านนะคะห้องนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวค่ะเพราะว่าตัวห้องนอนเขาอยู่โซนด้านในตัวบ้านนะคะติดกับสวนหลังบ้านค่ะเราสามารถที่จะแบบปลูกพืชผักสวนครัวอะไรได้นะเพราะว่าเขายังมีพื้นที่เหลือให้เยอะเลยค่ะและก็ห้องนี้นะคะขนาดของเขาจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดคูณสองจุดเจ็ด เมตรค่ะห้องนี้เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เป็นห้องทำงานก็ได้ห้องสตรีมมิ่งนะคะหรือว่าห้องเก็บของก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับบ้านมินิมอล มูจิหลังนี้ค่ะถูกใจกันบ้างไหมคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเรามาย้ำฟังก์ชันกันอีกทีค่ะกับฟังก์ชันสามห้องนอนสองห้องน้ำสองพื้นที่จอดรถพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตารางเมตรค่ะบนที่ดินแปลงมุมนะคะขนาดพอดีอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะบ้านหลังนี้ค่ะราคาของเขาอยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคือราคานี้คือคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะเพื่อนๆของแถมเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดตู้ built-in ขนาดใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นโซนนั่งเล่นที่แนนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะโซนครัวมินินะคะแล้วก็โซนห้องนอน master bedroom นะคะผ้าม่านอีกให้ทั้งหลังไปเลยแอร์อีก หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆและขอย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำงานอยู่โซนโฮมโปรนะหรือว่าแบบโรงพยาบาลนะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสันทรายกรุงเทพนะคะหรือว่าห้างร้านต่างๆนะคะก็สามารถที่จะ ซื้อบ้านหลังนี้เพื่ออยู่อาศัยได้เพราะว่าเดินทางสะดวกมากๆนะคะสำหรับทำเลนี้ค่ะและนอกจากนี้นะคะเรทผ่อนของเขานะคะก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะหากผ่อน สี่สิบ ปีนะคะเรทผ่อนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะผ่อนสามสิบ ปีนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผ่อน ยี่สิบ ปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทและใครที่อยากผ่อนระยะสั้น สิบ ปีนะคะจะผ่อนอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนอกจากนี้เพื่อนๆสามารถที่จะปรึกษาสินเชื่อนะคะหรือว่า ทักเข้ามานะคะแชทเข้ามานะคะปรึกษากันก่อนได้นะหรือนัดเข้ามาชมบ้านตัวอย่างบ้านจริงของเราก่อนได้ค่ะและใครที่ซื้อบ้านกับ QDHouse ของเรานะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเรามีบริการหลังการขายให้เพื่อนๆนะคะหนึ่งปีเต็มเลยค่ะนอกจากนี้เรามีการ รับประกันโครงสร้างนะคะห้าปีเต็มค่ะเพื่อนและ อย่างที่พูดไปนะคะใครที่สนใจอยากจะเข้ามานัดชมโครงการอยากที่จะปรึกษาสินเชื่อเออน้องแนนพี่อยากจะกู้ซื้อพี่จะกู้ซื้อได้ไหมจะกู้ได้เท่าไหร่นะคะก็โทรมาคุยกันได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ ค่ะสุดท้ายนี้ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ QDHouse ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อยากได้บ้านสวยแล้วก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาทางนี้ไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก คิว ดี เฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช